วันนี้เราจะมา ดูเรื่องอะไรครับหัวหน้ารบครับ
เราจะมาดูเรียนรู้เรื่องการปรับ รูปไอระดับเสียงนะครับ ผมมันจะมีอยู่3ระดับนะครับ จะมีเสียงมาก เสียงกลาง เสียงเบานะครับ ผม แล้วผมจะ ปรับให้ดูนะครับ วิธีการใช้นะครับ ผมเราเริ่มกันเลยนะครับ ผม อันดับแรกเราต้องมี Honda Smart Key นะครับ ผมแล้วก็ Honda Smart Control นะครับผม
นี่ครับ
ทีนี้ เราจะปรับได้ยังไง เราก็กดนะครับผมกดตรงลูกกุญแจนะครับ ให้เป็นไฟสีเขียวนะครับ แล้วเรากดที่ Smart Control กดหนึ่งครั้งการเชื่อมต่อนะครับผม แล้วกดแช่ Smart Control มากกว่า 4 วินาทีนะครับผม ไฟมันจะกระพริบ แล้วเรากด Smart Control การยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บแล้วเรามากดที่ ปุ่มค้นหารถสองครั้งนะครับหนึ่งสองแล้วกด Smart Control ครั้งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสอง Smart Control อีกครั้งหนึ่งหนึ่งสอง เราทำกันสามรอบนะครับ เมื่อกี้ผมทำสามรอบแล้ว แล้วเราก็ปรับรูปแบบเสียงของเรา นี่ครับ มันจะมีเสียง ค่อย เสียงดังมาก เสียงกลางนะครับผม อันนี้คือเสียงเบานะครับผม อันนี้คือเสียงดังมาก อันนี้คือเสียงเบา นะครับ อ๋ออันนี้คือเสียงเบานะครับ ผมอยากได้เสียงเบานะครับ ผม อันนี้กลาง อันนี้เบา ผมอยากได้เสียงเบานะครับ ผมก็ต้องมาล็อก Smart Control นะครับ กดแช่เพื่อล็อกเสียงที่เราตั้งค่าไว้ นี่ ทีนี้เราก็มาเช็ค กันดูนะครับ ว่าเราได้เสียงที่เราต้องการไหม เรากดการเช็คกดดูนะครับผม นี่ครับเสียงเบานะครับผม แน่ แน่ อันนี้คือสับสำเร็จสับเสร็จเสร็จสิ้นนะครับผม ที่เราปรับระดับเสียง
โอเคครับ ได้ความรู้อีกหนึ่งอย่างครับวันนี้ขอบคุณหัวหน้ารบเช่นเคยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ